เฮ้ย อาเธอร์วาร์ปหายไปเลยเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนนี่มันผีนี่นะเฮ้ยคุณช่วยด้วยครับ ตอนนี้ลุงเอฟหลุดเข้ามาที่โลกฮาโลวีนแน่เลยแมงมุมยักษ์ นี่จะพาไปดูลุงเอฟเจอแมงมุมยักษ์ครับเพื่อนๆแล้วแมงมุมที่นี่อ่ะมี ตาหลายอันเลยหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกตาโอ้โห สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในวันฮาโลวีนแต่ที่บ้านเราอ่ะไม่ได้จัดเยอะนะดูที่บ้านเราเป็นแบบนี้ นี่มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่ลูกโป่ง
มีลูกโป่งวันฮาโลวีนแล้วก็มีนี่ครับไฟฉายวันฮาโลวีนครับแล้วก็มีอันนี้อีกครับฟักทอง
ลูกสอง
ฟักทองฮาโลวีนนี่ตุ๊กตาฮาโลวีนก็มี แต่เดี๋ยวนะเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมีอะไรขยับอยู่ข้างหลังไม่รู้ครับนั่นน่ะนั่นน่ะ อุ้ย อาเธอร์เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนใครไม่รู้
มี
ใคร
มี
ไหน เอาแล้วไงเราเจอใครไม่รู้อยู่หลังม่านถืออะไรมาน่ะ ซื้อฟักทอง อุ้ย วันฮาโลวีนเหรอครับ โอ้ยมีฟักทองหรือว่าแจกขนมอ้าวไหนเอาขนมฮาโลวีนมากินกันอ่าเธอหยิบมาหยิบมาเอาละครับ โอ้ ถ้ากินไปแล้วเนี่ยเราจะวาร์ปไปที่เมืองฮาโลวีนหรือเปล่าใช่ไหมครับอ้าวถ้ากินแล้วเราจะวาร์ปไปเมืองฮาโลวีนเราอยากไปจังเลยอ่ะอ่ะนี่ครับนี่ครับเราจะไปเมืองฮาโลวีนเลยนะอ่ะกินเลย เฮ้ยกินเข้าไปแล้ว เฮ้ย เธอวาร์ปหายไปเลยเพื่อนๆนี่ เหลือไว้แต่อะไรไม่รู้ ตอนนี้เธอหายไปมีพี่หมีลุงเอฟต้องไปตามหาเธอก่อนลุงเอฟจะกินขนมฮาโลวีนบ้างลุงเอฟจะไปหาเธอแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนนี่มันผีนี่นะเฮ้ยคุณช่วยด้วยครับ ตอนนี้ลุงเอฟหลุดเข้ามาที่โลกฮาโลวีนแน่เลย นั่น เฮ้ย ตอนนี้มีแต่โครงกระดูกมีผี โอ้ ลุงเอฟอะหลุดมาในโลกของฮาโลวีนแล้วตอนนี้อาเธอร์ก็หายตัวไปลุงเอฟไม่รู้ว่าอาเธอร์ไปไหนเราต้องไปตามหาอาเธอร์กันโอ้แต่ทุกคนดูนี่ลุงเอฟจะพาไปดู นี่ โครงกระดูกทั้งนั้นเลยดูนี่สิ คนเนี้ยขาก็หายโอ้โหขาถูกฝังอยู่ข้างล่างครับ น่ากลัวอะไรไง คนเนี้ย ก็เป็นโครงกระดูก ใส่หมวกไว้ แล้วเขามีอันนี้ด้วยนะไว้ส่องอ่ะ อู้ ส่องอะไรไม่รู้อ้าวกินลูกตาตัวเองเข้าไป โอ้แสดงว่าโครงกระดูกที่เนี่ย ตอนเป็นคนเขาต้องอดอยากแน่ๆเลย โอ้ไม่มีอะไรกินเขาต้องติดอยู่ในถ้ำนี้นานมากตอนนี้ลุงเอฟอยู่ในถ้ำที่เป็นถ้ำฮาโลวีนแล้วตัวเนี้ยเป็นผีของจริงโอ้ยลุงเอฟต้องหนีก่อนแล้วทุกคนไปแล้ว ตอนนี้ลุงเอฟออกมาจากข้างนอก มีหุ่นยนต์เต็มไปหมดเลยอะที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน ไปตามหาเธอกันต่อลุงเอฟจะพาไปหาเธอจนกว่าจะเจอครับที่เนี่ยลุงเอฟหลุดมาแต่ไม่รู้ว่าอาเธอร์ไปอยู่ไหนไป แย่แล้วทุกคนลุงเอฟอะหาทางออกเจอแต่ไม่เจออาเธอร์เอ้าลุงเอฟเจอคน นี่ มีคนอยู่ที่นี่ด้วย นี่ ใครเนี่ย
ลุงปื้มเองครับ
ลุงปื้มลุงปื้มตามเรามาอ้าวลุงปื้มโอ้โหแล้วหอบฟางอะไรเนี่ยเป็นเป็นผีบ้าหอบฟางปะเนี่ยโอ้โหหอบอะไรมาเต็มเลยลุงปื้ม
เอาไว้เลี้ยงสัตว์ครับ
อ๋อที่นี่เป็นที่เลี้ยงสัตว์เหรอ
ใช่
อ้าวทำไมไม่บอกแต่ลุงปื้มมาเธอหายตัวไป นี่ เป็นฮาโลวีนนี่นะที่นี่อ่ะตอนเราเดินออกมาแล้วก็เจอ นี่ครับฟักทอง โอ้ สามตัวฟักทองถืออุปกรณ์การเกษตรครับ อุ้ย ลุงปื้ม เมื่อกี้ลุงเอฟเดินออกมาจากข้างนอกใช่ไหม นี่มีอะไรด้วยลุงปื้มไปดูสิเนี่ย เนี่ย เขามี โครงกระดูกนั่งอยู่บนนี้ โอ้แล้วเนี่ยคือบ้านที่ลุงเอฟออกมาจากข้างในอ่ะ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
ลุงปื้มเราต้องไปตามหาเธอกัน
โอเค
เอาลุงปื้มถ่ายให้หน่อยถ่ายเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะน่าจะมีอาเธอร์แน่เลยนี่ตามมาดู นี่มีนกด้วย นกนกแก้วพูดได้หรือเปล่าเราต้องถามเขาเปล่าลุงปื้ม
ได้เลย
ไปไปตรงนี้ตรงนี้นี่ ลุงปื้มเตรียมอาหารมาหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิเนี่ยนี่อ่ะลุงปื้ม
ใช่
เนี่ยนะ
อือหือ
โอ้อันเดียวเนี่ยนะ
เหลือแค่นี้
โอ้โหลุงปื้ม ไหนลองให้ดูสิ ต้องถามสวัสดีก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ตัวนี้ไม่ตอบลุงปื้มเราต้องถามตัวนู้นไหม
อ่าโอเคได้
นี่นี่ตัวนี้นี่ สวัสดีครับ สวัสดี เขาก็ไม่พูดแต่ลุงปื้ม เขาพูดได้ไหมเนี่ย
เขาน่าจะพูดไม่ได้
ตัวนู้นอ่ะเขาเรียกอีกแล้วเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ สวัสดีครับ เห็นอาเธอร์ไหมครับ
อาเธอร์อยู่ที่นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ต้องไปตามหาเองแล้วล่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าอาเธอร์อยู่ที่นี่นะแต่เขาไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าอยู่ที่นี่แหละลุงปื้ม ที่ฟาร์มนี้เลยฟาร์มฮาโลวีนที่นี่เลย
งั้นเราต้องไปหาเธอสินะ
ใช่เอาเราให้รางวัลเขาก่อน
โอเค
นี่ครับเรามีอาหารให้ครับ โอ้โหแล้วกินด้วยเป็นไง ไปลุงปื้มนี่ลุงปื้มลุงเอฟอะคิดว่าตรงนั้นน่าจะมีอาเธอร์อาเธอร์อาจจะชอบตรงแถวนั้นอะไปดูสิ แต่มันน่ากลัวมากทุกคน ดูนี่สิ แมงมุมยักษ์ นี่เดี๋ยวพาไปดู ลุงเอฟเจอแมงมุมยักษ์ครับเพื่อนๆแล้วแมงมุมมันที่นี่อ่ะมี ตาหลายอันเลยหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกตาโอ้โห แล้วแมงมุมอ่ะน่าจะอายุเยอะแล้วทุกคนนี่ โอ้หนังถลอกหมดเลยกำลังกินต้นไม้อยู่ โอ้ลุงเอฟต้องรีบหนีแล้วล่ะเดี๋ยวเขารู้ตัว เราไปขึ้นรถกันดีกว่าไปไปไอ้ลุงปื้มไปขึ้นรถกันลูก ไป ลุงเอฟจะไปก่อนนะเพื่อนๆไปหาเธอกันนะลุงปื้ม
โอเค
ไปไปเลย มันไม่ไปอะลุงปื้ม
สงสัยม้าเขาม้าปลอมหรือเปล่า
ไปดูก่อนทำไมมันไม่ไปเนี่ยไปเร็ว ไปมาโอ้เขาไม่ไปเนี่ยดูสิ โอ้โห นี่ม้าอะไรไหมม้าหอยนี่นะดูสิ มีหอยด้วย เฮ้ยทำไมม้าตัวนี้เขาเขาทำท่านิ่งๆเดี๋ยวมาเพื่อนๆไปดูสิ นี่ ม้าตัวเนี้ยนิ่งไปเลย โหสงสัยจะเป็นของปลอมเหมือนลุงปื้มบอกเลยเนี่ย หืมแข็งๆอย่างเงี้ยของจริงหรือของปลอมเนี่ยลุงปื้ม
ของปลอม
ของปลอม
ไม้ชัวร์
ว่าแล้วทำไมไปไม่ได้นี่ทุกคนดูโอ้โหเป็นของปลอมชัดๆเลยอะไปไปไปตามหาอาเธอร์แถวนู้นดีกว่าถ้างั้นอะ ไหนไหนมีโอ้โหมีแมงมุมอีกแล้ว แมงมุมใหญ่มากเพื่อนๆ โอ้ตัวเนี้ยตาสีแดงแสดงว่าเป็นแมงมุมดุร้ายไปดีกว่า โอ้แอบอยู่ตรงต้นไม้ด้วยถ้าใครเดินมาไม่สังเกตเนี่ยเจอกัดเลยนะเนี่ย ไปไปลุงปื้มไปหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยลุงปื้มตอนเนี้ย ตัวผีกับหัวกะโหลกอะลุงปื้มเขาวิ่งตามเรามา
เหรอ
จริงๆเนี่ยเมื่อกี้เขาวิ่งตามมาจากตรงนู้นเลย ตอนนี้ลุงปื้มเราต้องหาที่แอบถ้าเราแอบมิดอะเขาจะได้เดินผ่านเราไปเลยเราจะได้ไปหาเธอต่อต้องไปหาที่ที่มันปลอดภัย เพื่อที่เราจะหลบ หลบอะไรรู้ไหมลุงปื้มรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้
เอาก็มันคือหัวกะโหลกไง ไปยัง ลุงปื้มไปยัง
โอเคไปกันดีกว่า
ไปแล้วผีอ่ะผีอ่ะไปยัง
ผีผีเขาเดินหนีไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ไปแล้วเหรอเอาไปงั้นอ่ะ
เขาน่าจะไม่เห็นลุงเอฟว่ะ
เราไปหาเธอต่อทั้งนั้นนะ ลุงเอฟโดดข้ามแบบเท่เลยเนี่ย ลุงปื้มเราหนีมาครับตอนนี้เราเจอตู้โทรศัพท์ด้วย โทรเลยไหม
โอเค
ถ้าเกิดเราจะโทรหาใครอะ
ได้เลย เออใช่ อาเธอร์ก็ไม่มีโทรศัพท์นี่เราโทรหาได้ไง
ลองดูสิมีอะไรให้โทรหรือเปล่า นี่เข้ามาดูสิ โอ้ไม่มีอะจริงๆต้องมีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้สิ
โอ้โหแย่แล้วสิ
ไม่มีเพื่อนๆ โอ้ยอุ้ยอะไรอะเยี่ยแมงมุม โอ้โหพวกนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชมถอยก่อนถอยถอยถอย ผมว่านะในอุโมงค์นี้อาจจะเจออาเธอร์
โอเค
เพราะอาเธอร์เขาชอบไปเล่นอะไรสนุกสนุกไป ดูสิ โอ้ นี่มีคนสวนด้วยที่นี่อาจจะปลอดภัย ไปดูสิ โอ้นี่อุโมงค์อุโมงค์แห่งความรักโอ้โหมีอุโมงค์แห่งความรักด้วย แสดงว่าที่นี่ปลอดภัยแน่ๆดูสิ อาเธอร์เขาอาจจะหลบอยู่ที่นี่แหละ
อุ้ย
อุ้ยมีตัว
เดี๋ยวก่อน
มีตัวตลก เสกกระต่ายขึ้นมา แต่ตัวตลกตัวเนี้ยไม่น่ากลัวนะเพื่อนๆเป็นตัวตลกใจดีลุงปื้มอันเนี้ยเขาชอบแสดงมายากลให้เด็กๆดู โอ้ สุดยอดตัวนี้สุดยอดเป็นใจดีไปเราไปหาเธอต่อ อาเธอร์ครับ อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนครับ อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนล่ะ อาเธอร์ เอ้า มายืนอยู่ตรงนี้อ่ะลุงปื้มเราไม่เห็นอาเธอร์ตั้งนาน
ดูที่มีคลอด้วย
อาเธอร์ไปไหนมาครับ
อาเธอร์ไปไหนมา
อยู่ตรงนี้
อาเธอร์วันเนี้ยตอนที่ลุงเอฟมาลุงเอฟเจอโครงกระดูกแล้วก็เจอฟักทองด้วยอาเธอร์เจอหรือเปล่า
คุณเธอมีหมา
เหรอ
เรียนน้าด้วย
อาเธอร์หนีมาที่นี่ลุงปื้มอาเธอร์บอกว่าเจอเหมือนเราอาเธอร์มีที่ปลอดภัยกว่านี้ไหมครับไปพาไปหน่อยครับไปลุงปื้มไปดูที่ปลอดภัยกันดีกว่า